สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพ้อกับแม่น้องไอติม กินแหลกวันนี้จะมา นี่ อันนี้จะเป็นมะยมมะยมชิดนะพ่อแม่พี่น้อง มะยมชิดนี่วันนี้ขอยสิมา มาเห็ดก็คือว่า จะมาเห็ด คล้ายๆแบบว่าเอาน้ำปลาพริกป่นเนาะเราจะมากินแบบเหมือนคล้ายๆยำนะเนาะ อันนี้ก็เบิดฤดูกาลเพิ่นแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาแช่น้ำแข็งไว้เอาแช่แข็งไว้เนาะ พอหลังจากที่เราอยากกินเราก็เอาเสียวออกมาละลายให้เขานิ่ม บัดนี้เราก็ค่อยเอามายำหรือตำก็ได้เนาะ นี่อันนี้เราเก็บไว้กิน ได้ในช่วงระหว่างที่ว่ามันบ่มีกินนะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เราก็ นี่ อ้าวกินเบิดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งได้นี่ อ้าววันนี้ไปทำไปดูเลยว่าขอยสิเฮ็ดแบบใดเนาะขอยสิยำแบบใดปะไปติดตามเบิ่งกันเลย ทุกคน สิตกเย็นมาฝนก็ตกคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางแง่นี่ อันนี้ก็สิเป็นถังเก็บน้ำกินของข่อยเด้อกินน้ำฝนพ่อแม่พี่น้อง น้ำฝนนี่ก็สะอาดสุดๆแล้วเนาะ เราก็มาเบิ่งวิธีทำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือข่อยสิยำเด้อยำใส่พริกป่นเนาะ เอาอันดับแรกข่อยก็จะเอา ข่อยลงไปเอารสดีลงไปใส่แล้วเนาะ รสดีแล้วแต่ว่าเฮาหมักนัวบ่หมักนัวเนาะ ต่อไปข่อยก็จะเอาน้ำตาลลงเด้อบัดนี้ น้ำตาล โอ้ยใส่น้ำตาลลายก็หวานก็บ่ดีเด้อ แล้วบัดนี้ก็จะเอาน้ำปลาลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำปลาน้ำปลาจะใส่ลายใส่ลายมันสิเค็ม เนาะจุดเด่นของเฮาก็คือนั่นแหละบัดนี้ก็สิมาใส่น้ำปลาแดกได้พ่อแม่พี่น้องปลาแดกก็จะเป็นปลาแดกเฉพาะแบบ เอามาใส่แบบกินกับส้มตำกินกับแบบสิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องราดไปเลยปลาแดกปลาแดก เป็นปลาแดกดิบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าหลังจากนี้เฮาก็สิมาค้นบัดนี้ค่ะ เอ้ย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง อ้าว เสร็จแล้วข้อยก็สิมากินได้ได้บัดนี้ ข้อยก็สิมากินแหลกมากินแหลกแดกแหลกให้เจ้าเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ข้อยจะกินแล้วเนาะ อยู่ข้างหลังก็สิเป็นบรรยากาศฝนตกเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็มากิน ยำมะยงชิดเนาะยำของเฮาก็คือสิใส่พริกป่นแล้วก็ใส่พวกไอ้น้ำปลาเนาะ กินแล้วระบายท้องดีเด้อ หน้าที่มันออกนั่น อยู่ในสวนที่คอยอยู่นี่ มันมีอยู่สามต้นพ่อแม่พี่น้อง สามต้นเนาะ เพราะว่าแถวเนี่ย เขาเอาไปขายกับราคามันน้อยราคามันถูก เขาก็เลยเอามาหั่นไว้เปลือกปอกเปลือกเขาก็ เก็บใส่ฟรีซไว้เนาะให้เป็นน้ำแข็งพออยากกินยามใดเขาก็ออกมาละลายกินได้ เขาเอามาเฮ็ดน้ำปั่นก็ได้น้ำปั่นมะปรางเนาะเออน้ำปั่นมะยมชิดพี่น้องขอขอโทษทีว่าผิด อ้าวสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิทำให้ คุณเจ้าน้ำลายแตกเท่านี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจุเจ้าสิด่าข่อยว่าเฮ็ดให้น้ำลายแตกแล้วก็บ่มาให้บ่ให้กินน้ำน่ะเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีและสบายดี